โคโรนาไวรัสเป็นไวรัสในตระกูลใหญ่ที่มีความสามารถในการก่อโรค ตั้งแต่โรคหวัดธรรมดาไปจนถึงโรคที่รุนแรงมาก โดยจะเป็นไวรัสที่ห่อหุ้มด้วย positive stranded อาร์ เอ็น เอ มีจีโนมขนาดใหญ่ และมีโปรตีนต่างๆ เช่น โปรตีนสไปค์ซึ่งจะเสริมในการยึดติดกับเซลล์โฮสต์และการหลอมรวมของเยื่อหุ้มเซลล์ของไวรัส การติดเชื้อ ซาร์โควีทู หรือ โควิด สิบเก้า นั้น แพร่กระจายอย่างรวดเร็วระหว่างมนุษย์ในระยะเวลาอันสั้น ผ่านเสมหะ น้ำมูก น้ำลาย การไอและจามรดกัน หรือเรียกว่า nosocomial transmission หรือการสัมผัสเชื้อผ่านมือไปยังเยื่อบุตา จมูก และปาก หรือเรียกว่า contact transmission ทำให้ ดับเบิลยู เอช โอ จำเป็นต้องประกาศให้เป็นโรคระบาดใหญ่ การที่ ซาร์โควีทู จะอยู่รอดในเซลล์โฮสต์ได้นั้น ประกอบไปด้วยองค์ประกอบต่างๆ และหนึ่งในนั้นคือ Papain-like protease โดยเอนไซม์นี้จะทำให้ได้โปรตีนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ transcription replication ดังนั้น ซาร์โควีทู Papain-like protease จึงเป็นเป้าหมายของยาที่มีแนวโน้มว่าจะส่งผลให้เกิดการหยุดการจำลอง และเพิ่มจำนวนของไวรัส ซาร์โควีทู ได้ ไวรัส ซาร์โควีทู มีรูปร่างอนุภาคเป็นทรงกลมขนาดไม่แน่นอน เป็นไวรัสขนาดใหญ่ที่มีเปลือกหุ้มเป็น อาร์ เอ็น เอ ไวรัส และไวรัสวิริออล มีสารพันธุกรรมเป็น Single Stranded อาร์ เอ็น เอ Positive Sense ส่วนที่มัดอยู่กับ อาร์ เอ็น เอ คือ นิวคลีโอโปรตีน เป็นโปรตีนที่ช่วยให้เกิดโครงสร้างของไวรัส และช่วยให้ไวรัสจำลองตัวได้ เปลือกนอกเป็น envelope มีปุ่มยื่นออกมาลักษณะเป็นท่อนเรียกว่า spike ซึ่งมีความสำคัญในการเกาะกับ receptor บนผิวเซลล์โฮสต์ สไปค์เป็นไกลโคโปรตีนประกอบด้วย เอส วัน และ เอส ทู ซึ่งมีลักษณะเด่นคือ ส่วนปลายใหญ่ ก้านเล็ก คล้ายกระบอง ทำให้เมื่อมองดูอนุภาคไวรัสภายใต้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแล้ว คล้ายกับไวรัสมีมงกุฎอยู่ล้อมรอบ จึงนำมาใช้ในการตั้งชื่อไวรัสว่าโคโรนา ในไวรัสจะมีโปรตีน ซึ่งทำหน้าที่จับกับไซอาลิกแอซิดบนผิวไกลโคโปรตีนของเซลล์โฮสต์ บางชนิดเป็นตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่ดี เนื่องจากอาจมีคุณสมบัติเป็นสารบางอย่าง หรือเป็นเอนไซม์ รวมไปถึงสามารถใช้เป็นแอนติเจนวินิจฉัยสาเหตุโรคได้ โดยเมื่อเข้าสู่เซลล์โฮสต์ จะทำให้มีการสร้างสาย อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และขณะเดียวกันก็จะมีการสร้างโปรตีนเพื่อมาห่อหุ้ม อาร์ เอ็น เอ ใหม่ประกอบเป็นตัวไวรัส ซาโควี ทู นั้นสามารถจำแนกออกเป็น สอง ประเภทได้แก่ ซาโควี ทู L-type และ S-type โดยมี target คือ Angiotensin Converting Enzyme ทู Receptor เป็นบริเวณที่ไวรัสเข้าไปจับเพื่อทำให้เซลล์ host เกิดการติดเชื้อ ซึ่งภายในนิวเคลียสของ ซาโควี ทู มีจีโนม และโปรตีนสำคัญเรียกว่า spike protein ไวรัสสามารถเข้าเซลล์ได้ สอง ทาง ทางแรกคือ Plasma Membrane Fusion นั่นคือ envelope ของเชื้อรวมกับ cell membrane ของ host ทำให้เกิดการเข้า host cell ของเชื้อ เมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกาย ส่วนของ S-glycoprotein จับกับ Angiotensin Converting Enzyme ทู Receptor ของเซลล์ แล้วถูกกระตุ้นด้วย Transmembrane Protease Serine ทู ซึ่งเป็น protease ของ host cell โดยการตัด Spike Protein เอส วัน ออก ทำให้ เอส ทู เผยออกมา และช่วยให้ อาร์ เอ็น เอ ไวรัสเข้าเซลล์ได้ โดย อาร์ เอ็น เอ ไวรัสสองสายเมื่อเข้าสู่เซลล์แล้ว จะมีการคัดลอกรหัสของเชื้อไวรัส ทั้งนี้ อาร์ เอ็น เอ ไวรัสที่ถูกสร้างขึ้นมา จะมีการแบ่งตัวหรือแตกหน่อเพื่อแพร่กระจายเชื้อต่อไป หรือทางที่ สอง คือเข้าโดยวิธี endocytosis โดยการสร้าง endosome รอบอนุภาคของไวรัส เมื่อ pH ใน endosome ต่ำลง หรือเมื่อ cathepsin ซึ่งเป็น host cysteine protease ทำให้ endosome เปิดออก envelope ของเชื้อเกิดหลอมรวมกับ membrane ของ endosome ทำให้ capsid ปล่อย อาร์ เอ็น เอ ออกมา ซึ่ง อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสที่ออกมาอยู่ในไซโตพลาซึมจะถูกถอดรหัส และทำให้เกิดการสร้าง viral polyprotein สองสาย ซึ่งต่อมาจะถูกตัดเป็น non-structural protein หลายชนิด จากนั้นก็เพิ่มจำนวนและสร้าง subgenomic อาร์ เอ็น เอ ซึ่งคือ encode accessory proteins และ structural proteins หลังจากนั้นเกิดการสร้างอนุภาคใหม่ด้วยวิธี assembly หรือ maturation เป็นอนุภาคที่สมบูรณ์หรือเรียกว่า virion โดยใช้ endoplasmic reticulum และ Golgi ของเซลล์ เป็น virion containing vesicle ส่งออกจากเซลล์ โดยหลอมรวมกับ plasma membrane และแบ่งตัวหรือแตกหน่อเพื่อแพร่กระจายเชื้อสู่เซลล์เคียงข้างต่อไป Angiotensin Converting Enzyme ทู พบได้ในเนื้อเยื่อปอด หัวใจ ไอเลียม ไต และกระเพาะปัสสาวะ แต่ endothelial cell ของปอดเป็นเป้าหมายสำคัญของ ซาโควี ทู Natural Papain-like protease มีความเกี่ยวข้องกับขั้นตอนการสร้างโปรตีนในการจำลองแบบของไวรัส ในระหว่างกระบวนการติดเชื้อของเซลล์ host โดยจะเริ่มจากการที่ไวรัสจะยึดติดกับเยื่อหุ้มเซลล์ของ host จากนั้นจะส่ง อาร์ เอ็น เอ เข้าไปใน host เพื่อเริ่มการติดเชื้อ โดยจะหลอมรวมเซลล์ไวรัสกับเยื่อหุ้มเซลล์ของ host ต่อมา เอนไซม์ของเซลล์ host จะลอกเปลือกโปรตีนของไวรัสออก ทำให้สามารถเข้าถึงสารพันธุกรรมของไวรัสได้ จากนั้น อาร์ เอ็น เอ ของเชื้อที่ได้เข้าไปอยู่ในเซลล์ host จะทำให้เซลล์ host สร้าง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่ใช้ในการสร้างสารพันธุกรรม ส่วนประกอบต่างๆของไวรัส และโปรตีน โดย Papain-like protease จะแยกโพลีโปรตีนเพื่อผลิต non-structural proteins หรือขอเรียกว่า เอ็น เอส พี ซึ่ง Papain-like protease แยกที่ตำแหน่งการรับรู้ แอล เอ็กซ์ จี จี ที่ เอ็น เอส พี วัน เอ็น เอส พี ทู และ เอ็น เอส พี ทรี และไวรัสจะใช้ประโยชน์จากโครงสร้างเซลล์ที่มีอยู่เพื่อจำลองตัวเอง สุดท้ายไวรัสที่ประกอบไปด้วยโครงสร้างที่สมบูรณ์แล้ว ก็จะออกมาจากเซลล์โฮสต์เพื่อแพร่กระจายต่อไป แม้ว่าจะยังไม่มีวิธีใดในการต้านไวรัสที่ได้รับการอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ เกี่ยวกับ Papain-like protease inhibitors ในการรักษาโควิด สิบเก้า แต่ผู้คนก็ได้ใช้ความพยายามอย่างมากในการค้นหาสารประกอบที่ยับยั้ง Papain-like protease ที่มีคุณสมบัติทางเภสัชจลศาสตร์ที่ต้องการ โดย Papain-like protease เป็นซิสเตอีนโปรตีเอสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโปรตีนหลายโดเมน Papain-like protease นั้นได้แสดงให้เห็นว่ามีส่วนทำให้เกิดโรคของไวรัส โดยการปรับเปลี่ยนการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติของโฮสต์ต่อการติดเชื้อไวรัส และเนื่องจากโครงสร้างของ Papain-like protease มีความคล้ายคลึงกันกับเซลล์ Deubiquitinase ของมนุษย์ ดังนั้น Peptidomimetic inhibitors อาจรบกวน Deubiquitinase และนำไปสู่การยับยั้งการจำลองแบบ ซาร์โควี ทู ได้ค่ะ ได้มีการศึกษาเกี่ยวกับ Papain-like protease inhibitors จากสารธรรมชาติ เช่น Eurycoma hamediana Pierre หรือปลาไหลเผือกน้อย ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรียกเอียนดอน เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก เตี้ย มีรากแก้วขนาดใหญ่เพียงรากเดียว สูงประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร พบในลาวและกัมพูชา พบได้ในไทยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดอยู่ในวงซิมาลูแบซี มีสารอัลคาลอยด์สองชนิดได้แก่ เซเว่น ไฮดรอกซีเบต้าคาร์โบลิน วัน โปรพิโอนิกแอซิด และแคนติน หก หนึ่ง เก้า โอ เบต้ากลูโคไพโรโนไซด์ จากส่วนรากที่ใช้เป็นสารต้านไวรัส โดยมีการศึกษาการเทียบกันของแคนติน หก หนึ่งเก้า โอ เบต้ากลูโคไพโรโนไซด์ กับ เอ็น เอส วัน โปรตีเอส เพื่อค้นหาประสิทธิภาพในการต่อต้านไวรัสไข้เลือดออก ซึ่งสุดท้ายแล้วมีผลสรุปว่าแคนติน หก หนึ่งเก้า โอ เบต้ากลูโคไพโรโนไซด์ มีคุณสมบัติเหมือนยาทั้งหมด และถือได้ว่าเป็นยาที่มีศักยภาพในการต่อต้านการติดเชื้อที่เกิดจากซาร์โควี ทู การวิเคราะห์โมเลกุลและการวิเคราะห์ทางเภสัชจลศาสตร์ ชี้ให้เห็นว่าสารอัลคาลอยด์ชนิดนี้มีศักยภาพจับกับ Papain-like protease และสามารถยับยั้งการทำงานของการจำลองแบบ การถอดความของไวรัส และหยุดการแพร่พันธุ์ของไวรัสได้ แม้จะยังไม่มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการรักษาโรคโควิด สิบเก้า ออกมา แต่ได้มีการผลิตเป็นสมุนไพรและผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหลายชนิด ออกมาหลายตำรับ ในตำ ลำต้นของปลา แก้ไข้พิษ ไข้จับสั่น ไข้สันนิบาต ไข้ทรพิษ และแก้เบาพิการ กลุ่มแควซินอยด์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิด เช่น ยูริโคมานอยด์และยูริโคมาโนน เป็นต้น หนึ่ง กำมือ หรือหนัก แปดถึงสิบห้า กรัม ต้ม วันละสองครั้ง เช้าและเย็น ในยาสมุนไพรราชธานี ใช้รากต้มน้ำดื่ม แก้ไข้ มาลาเรีย ช่วยบำรุงกำลัง นำราก และพริกป่า ต้มน้ำกินแก้ไข้ ในตำรายาโบราณ ได้แก่ยาสามทำให้อาเจียนและถ่าย ใช้ล้างพิษยาเสพติด ใช้บำบัดผู้ที่ติดยาเสพติด และแก้อาการลงแดงจากยาเสพติด โดยยานี้จะทำให้อาเจียนและถอนพิษยา ต่อมาตำรับยาประสะจันแดง แก้ไข้ แก้ร้อนใน นอกจากนั้นยังเป็นส่วนประกอบในตำรับยาจันลีลา แก้ปัสสาวะขัด ใช้รักษาไข้ตัวร้อน ไข้เปลี่ยนฤดู และยังอยู่ในตำรับยาแก้ไข้ห้ารากอีกด้วย ส่วนรากใช้เป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงสมรรถภาพทางเพศ บำรุงร่างกาย คนเดินป่านิยมใช้ เพราะจะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง อดทน ช่วยคลายอาการปวดเมื่อย ป้องกันและรักษาไข้ป่าในระหว่างการเดินทางเป็นต้น ส่วนเปลือกลำต้นนำมาต้มเป็นน้ำ กินเป็นยาแก้ไข้ต่างๆ เช่น แก้ไข้จับสั่น แก้ไข้สันนิบาต แก้ไข้พิษ สามารถช่วยรักษาโรคคอพอกด้วยการใช้ตำรับยาสามราก นำมาฝนกับน้ำมะนาว ใส่เกลือทะเล เติมน้ำใส่ขวดไว้ใช้กินประมาณ สอง เดือน อาการคอพอกก็จะค่อยๆยุบไปจนหายเป็นปกติ หรือผสมรากกับน้ำปูนใส แล้วนำมาใช้ทาภายนอก เป็นยาพอกปิดแผลผุพอง แผลเรื้อรัง รักษาผิวหนังที่เกิดจากการติดเชื้อ บรรเทาอาการผื่นคันบริเวณผิวหนัง ส่วนต้นและรากนำมาต้มกับน้ำหรือแช่ในน้ำ ใช้อาบแก้ผื่นคันที่เกิดจากอาการแพ้อากาศ หรือจากการแพ้สารเคมี นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณอื่นๆอีกเช่น คุณสมบัติการต้านโรคของอาการภูมิแพ้ต่างๆ คลายความเครียดและวิตกกังวล ฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา มีฤทธิ์ต้านมาลาเรีย ลดไข้ ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความวิตกกังวล ออกฤทธิ์กระตุ้นความรู้สึกทางเพศ มีความเป็นพิษต่อเซลล์มะเร็ง ช่วยต้านการก่อเกิดเนื้องอก ต้านฤทธิ์ของฮิสตามีน และมีสารต้านการอักเสบ หากใช้สมุนไพรปลาไหลเผือกในรูปแบบยาผงครั้งแรก แนะนำว่าให้ใช้ในปริมาณที่น้อยกว่าที่แนะนำก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มปริมาณการใช้ เพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่อาจจะตามมา เนื่องจากมีพิษเบื่อเมา ทำให้บางคนเมื่อกินเข้าไปแล้ว อาจจะทำให้เกิดอาการปวดเมื่อย วิงเวียนศีรษะ หรือมีไข้อ่อนๆ หากมีอาการดังกล่าว ก็หยุดรับประทานแล้วดื่มน้ำเยอะๆ จนกว่าอาการจะหายไปและควรเริ่มกินในปริมาณน้อยๆก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มปริมาณตามคำแนะนำ การใช้เพื่อเป็นยาเสริมสมรรถภาพทางเพศนั้น ไม่ควรกินยาผงเกิน หนึ่ง กรัมต่อวัน และไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานกว่า หนึ่ง เดือน แต่ให้ใช้และหยุดในระยะเวลาเท่าๆกัน การใช้ในปริมาณที่สูงเกินไปและติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน จะก่อให้เกิดผลข้างเคียงของแอนโดรเจน ทำให้ต่อมลูกหมากโต และทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับได้ ระวังการใช้ร่วมกับยารักษาโรคเบาหวาน และการใช้ร่วมกับยาสลายลิ่มเลือดหรือยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดเช่น วาฟารินเป็นต้น ส่วนผู้ป่วยที่ใช้ยาโพรพาโนลอลควรหลีกเลี่ยง เนื่องจากมีรายงานการวิจัยระบุว่ามีผลยับยั้งการดูดซึมของยาดังกล่าว หญิงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร และเด็กเล็กไม่ควรรับประทานเนื่องจากยังไม่มีรายงานด้านความปลอดภัย ไม่ควรนำมาดองกับเหล้า เนื่องจากมีสารอัลคาลอยด์ที่เป็นพิษอยู่ ซึ่งเป็นสารที่สามารถละลายได้ดีในแอลกอฮอล์ ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ออกจำหน่ายทั้งภายในและต่างประเทศ โดยจะอยู่ในรูปแบบของอาหารเสริมและเครื่องดื่มเป็นหลัก เช่น ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำเร็จของผงรากปลาไหลเผือกที่บรรจุอยู่ในแคปซูล ขนาด สี่ร้อย มิลลิกรัม เพื่อการบำรุงสมรรถภาพทางเพศ ซึ่งประสิทธิภาพนั้นก็ขึ้นอยู่กับอายุและร่างกายของผู้รับประทาน แม้ว่าข้อบ่งใช้หรือวิธีการใช้จะยังไม่มีการศึกษาออกมายืนยันชัดเจน แต่ยังมีวิธีการใช้อีกมากกับในโรคต่างๆ ดังนั้นจึงคาดว่าในอนาคตอาจมีการต่อยอดการศึกษาจนสามารถได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายมากขึ้น และสร้างมูลค่าทางการค้า และมูลค่าทางการตลาดได้ไม่น้อยเลย เนื่องจากในปัจจุบัน ผู้คนหันมาบริโภคพืชสมุนไพรกันมากขึ้น